มาดูเรื่องของคุณภาพอากาศกันบ้างนะครับ วันนี้สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงในภูมิภาคต่างๆนะครับ จากที่เคยมีปัญหาก่อนหน้านี้ วันนี้เริ่มคลี่คลาย หลังจากที่มีลมหนาวพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทย ช่วยทำให้ฝุ่นนั้นมีการกระจายตัวครับ และทำให้พื้นที่ตอนบนตอนนี้อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วครับ ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศรายงานคุณภาพอากาศช่วงเช้านี้เมื่อตอน 7 นาฬิกาที่ผ่านมา ข้อมูลจากแอฟโฟไทยนะครับ พบภาพรวมของปริมาณ PM 2.5 ในประเทศ เกินค่ามาตรฐานระดับสีส้ม 3 พื้นที่ด้วยกัน คือที่สมุทรสาคร กาญจนบุรี และราชบุรี แต่ในช่วงสายอากาศดีขึ้นครับ เหลือเฉพาะแค่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเท่านั้น ที่มีค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐาน วัดได้ 43.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขณะที่กรุงเทพมหานครนั้นช่วงเช้าครับมี1พื้นที่ที่ค่าฝุ่นเกินมาตรฐาน แต่ในช่วงสายเนี่ยไม่พบนะครับพื้นที่ที่มีค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐาน สาเหตุครับที่สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ในกรุงเทพคลี่คลาย ก็เพราะว่ามีลมหนาวเข้ามาครับทำให้มีการระบายอากาศดีขึ้น ช่วยพัดพาฝุ่นละอองออกไป เช่นเดียวกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือนะครับคาดการณ์สภาพอากาศจากนี้ไปอีก1สัปดาห์ก็จะดีขึ้นต่อเนื่องครับสำหรับลมหนาวที่พัดปกคลุมประเทศไทยก็จะทำให้อุณหภูมิในพื้นที่ตอนบนเย็นลงครับเช้าวันนี้นะครับโดยที่พื้นราบของอุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ 15.6 องศาเซลเซียสครับที่ตำบลขามเฒ่าอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยอยู่ที่ 7 องศาเซลเซียสที่กิ่วแม่ปานดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับและอุณหภูมิจะลดลงอีกครั้งในช่วงระหว่างวันที่ 21 ถึง 27 ธันวาคมครับ เพราะว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังแรงแผ่เสริมเข้ามาครับทำให้ลมหนาวนั้นแรงขึ้น อุณหภูมิจะลดลงอีก 3-5 องศาเซลเซียส ขณะที่พอเหนือ อีสานกรุงเทพหนาวแล้วเนี่ยใต้ต้องระวังเลยนะครับ เพราะว่าใต้เองจะมีฝนตกหนักครับ โดยเฉพาะในช่วงระหว่างวันที่ 23-26 ธันวาคมนี้ครับ